ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวนนะครับ เป็นที่สวนพร้อมบ้าน แต่ว่าบ้านเนี่ย ก็อยู่ได้นะครับ ต้องรีโนเวทใหม่อีกนิดนึง นะครับ ต้องรีโนเวทใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้ นะครับ สนใจนะครับคุย กับเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของต้องการ ที่จะขายด่วนนะครับ ไม่ให้บวกไม่ให้ turn ใดๆทั้งสิ้น นะครับ แล้วก็ บรรยากาศน่าอยู่เลยนะครับ ที่ดินจะติดถนนคอนกรีตนะครับ นี่ติดถนนคอนกรีตแล้วก็ ที่มองเห็นด้านหน้าตรงนั้นนะครับ ประมาณสัก300 เมตร จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปเทศบาลสระบัว นะครับ ไปเลี้ยวขวาไปนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าที่ บ้านเขาไม้แก้วนะครับ บ้านเขาไม้แก้ว ตำบลเขาไม้แก้วนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับ ตำบลเขาไม้แก้ว บ้านโนนสะอาดนะครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านโนนสะอาด นะครับ บ้านโนนสะอาด เดี๋ยวนะครับหมู่บัตรไม่แน่ใจว่าหมู่อะไรนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ หน้าที่ดิน กว้างมากเลยนะครับ ก็กว้างโอเคเลยนะครับ เนื้อที่ 13 ไร่ 3 งาน 88 ตารางวานะครับ ทางเจ้าของคุณป้าแกตั้งไว้ไร่ละ 200,000 บาท ต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับ ไร่ละ 200,000 บาท ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ต่อรองกับคุณป้าได้เลยเพราะว่าคุณป้าอยากขายนะครับ แปลงนี้บอกขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่มีคน เอาไปบวกไป turn เยอะนะครับ ไปบวกไป turn เยอะทีนี้ ทางคุณป้าก็ให้บัตรมาช่วยรีวิวนะครับนำเสนอในการขายนะครับ ตรงนี้ ด้านทิศตะวันออกแปลงของเราเนี่ยนะครับ ก็คือด้านคนละฝั่งถนนก็คือจะเป็นเพื่อนบ้าน แบบนี้นะครับ เป็นเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ตรง ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสวนมะขามนะครับ สวนมะขามหวานนะครับ ของเพื่อนบ้านนะครับ แถวนี้จะมีบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ รากเขตนะครับ ตั้งแต่ ตรงแนวรั้วติดกับร้านค้านะครับ ของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ แนวรั้วหนามเลยนะครับ แล้วก็ยาวมาอีกด้านหนึ่ง ยาวมาด้านนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ยาวมาด้านนี้ มาถึงแนวรั้วเป็นแนวเสาปูนนะครับ ที่ทำไว้ นะครับ เป็นแนวเสาปูนที่ทำไว้ นี่นะครับแปลงข้างเคียงกันก็เป็นสวนมะขาม นะครับมีเพื่อนบ้าน ดินค่อนข้างจะดีนะครับทำอะไรก็งามไปหมดเลยนะครับเนี่ยดูมะขามหวานนะครับ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นะครับมะขามหวานลูกใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ปลูกอะไรก็งามนะครับแปลงข้างเคียงนะครับ แต่แปลงของเรานะครับที่ต้องการจะขายนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับติดถนนคอนกรีตแล้วก็ลงจากถนนลาดยาง ลงมาประมาณสัก300กว่าเมตรนะครับถนนลาดยาง วิ่งสะดวกนะครับแล้วก็ออกไปถนน359ก็ไม่ไกลด้วยนะครับ หลักเขตก็ถึงตรงนี้นะครับที่ มีแนวเสาปูนนะครับนี่แนวเสาปูนนะครับ แนวเสาปูน ตามหลักเขตของเราจะตามแนวเสาปูนนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ด้าน น้ำประปาก็มีแล้วนะครับไฟฟ้ามีเรียบร้อยมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย นะครับหน้ากว้างตั้งแต่ตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ยไปติดกับร้านค้าฝั่งนู้นนะครับ ก็คือแปลงที่จะขายก็คือแปลงนี้นะครับแปลงที่ไถไว้เนี่ยนะครับ ด้านฝั่งนู้นก็ติดกับสวนมันที่ปลูกนะครับนู่น นะครับก็ ด้านหน้ากับด้านท้ายก็กว้างเลยนะครับก็กว้างสวยเลย นี่นะครับเป็นสวนมันเตียนๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีบ้านให้อีกหลังหนึ่ง บ้านนี้สามารถรีโนเวทได้เลยนะครับเนี่ย รีโนเวทแล้ว ปัจจุบันนี้ก็มีคนที่เขามา เก็บเกี่ยวเขาเรียกอะไรฮะเก็บ มาเก็บหัวมันสำปะหลงสำปะหลังอะไรเงี้ยมาตัดไม้นะครับเขาก็มาเช่าอยู่นะครับ ก็มีคนเช่าตลอดนะครับเนี่ย นะครับ สวยเลยนะครับสวยมากเลยนะครับแล้วระดับ พื้นที่เนี่ยนะครับที่ต้องการจะขายก็คือเสมอถนนคอนกรีตนะฮะ เสมอถนนคอนกรีตเลย มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับแล้วก็เสมอถนนคอนกรีต นะครับ เป็นที่โล่งๆอย่างเงี้ยนะครับแล้ว มองเห็นทิวทัศน์เขาลูกช้างด้วยนะครับ มองเห็นทิวทัศน์เขาลูกช้าง ด้านฝั่งนี้นะครับที่มองไป ที่จะเห็นรถวิ่งนะครับตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางนะครับถนนหลวง ถนนเส้นนั้นกว้าง10 เมตรนะครับเป็นถนนหลัก การสัญจรจาก ถนน359ไปถนนเส้น304ไปเทศบาลสระบัวออก ที่อบต.เขาไม้แก้วไป ได้หมดเลยนะครับไปหมู่บ้านเขาไม้แก้วนะครับไปได้หมดเลยนะครับ การสัญจรก็สะดวกนะครับตรงนี้ บ้านนี้ก็หลัง ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่า เราต้องรีโนเวทใหม่นิดนึงนะครับรีโนเวทใหม่ก็คือ อาจจะมา เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วก็ทาสีนะครับทาสีใหม่ นะครับก็จะโอเคเลยนะครับก็สามารถที่จะอยู่ได้เลยนะครับ มีคนเช่าอยู่นะครับตอนนี้ก็มีคนเช่าอยู่คนที่เช่าก็ไปทำงานนะครับ เป็นบ้านสวนอยู่แบบสบายๆนะครับแล้วก็ ที่มองเห็นหลังคานะครับ เป็นบ้าน คนที่เขามีตังค์นะครับเขามีตังค์แล้วเขาก็มาซื้อทำสวนไว้ นะครับ ของเราหน้าแปลงหันหน้าขึ้นทิศตะวันออกนะครับ เพราะว่า ถนนคอนกรีตอยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับหันหน้าแปลงขึ้นทิศตะวันออก หน้ากว้างเนี่ยนะครับจาก หน้ากว้างนะครับจากตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ยตรงเสาปูนเนี่ยนะครับ ไปถึง แนวป่ามันที่ปลูกนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 70 ถึง 80 เมตรได้เลยนะครับ70 เมตรถึง 80 เมตรได้เลยนะครับ ไปถึงป่ามันตรงนู้นนะครับ ตั้งแต่หน้าถนนก็ตั้งแต่ริมตรงเนี้ย ยาวไปถึงริมนู้นก็น่าจะประมาณ 70ถึง 80 เมตร แล้วก็สี่เหลี่ยมเลยนะครับ ยาวสี่เหลี่ยมเข้าไป นะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตวางให้ชมรูปแปลงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะพาเดินชมที่ดินต่อนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้เลย รูปแปลงตามที่บัตรวงสี เหลืองๆไว้นะครับ เราลงจากถนนลาดยางนะครับ ขี่ตามถนน คอนกรีตเข้ามานะครับ แต่ช่วงลงจากถนนลาดยางเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลูกรังมานิดนึง แล้วก็มาเป็นคอนกรีตนะครับ คอนกรีตแล้วก็ ทางในก็เทคอนกรีตหมดแล้วนะครับ เหลือเจียแค่ช่วง จากตรงนี้ลงมาเนี่ยหน่อยนึงนะครับมาหาถนนเนี่ยนะครับ ประมาณสัก200กว่าเมตร นะครับ อันนี้เป็นทางหลวงนะครับ ถนนหลวงแล้วก็อันนี้เป็นถนนคอนกรีต นะครับ แล้วที่จะการจะขายก็คือแปลงนี้นะครับ 13 ไร่ 3 งาน 88 ตารางวานะครับ คุณป้าแกตั้งไว้ไร่ละ200,000 บาทเท่านั้น นะครับ ได้บ้านด้วยแล้วก็ ที่ก็ไม่ต้องถมเลยนะครับ ที่ไม่ต้องถมเป็นที่โคกสวยๆเลยนะครับ แบบนี้เลย มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับ ที่มองเห็นดินเตียนเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมด้านท้ายจะมีบ่ออาจจะมีสระอยู่ลูกหนึ่งนะครับ เนื้อที่ประมาณสัก100 ตารางวานะครับ สระน้ำ บัตรจะพาเดินไปชมนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีน้ำหมดหรือยังนะครับ หรือว่ายังมีน้ำอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกไปถนน359นะครับ ถนน359ก็คือด้านฝั่ง ถ้าเราหันหน้าเข้าแปลงอย่างเงี้ยจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ไปด้านซ้ายมือ ถนน359ระยะทาง7กิโลเท่านั้นเองครับ ถ้าเราเดินทาง มาจาก สมมุติว่าเรามาจากแปดริ้วนะครับ ฉะเชิงเทราเราก็มาเส้นพนมสารคามเนี่ยนะครับ เส้น304แล้วก็มาเลี้ยวเข้าเส้น359นะครับ ถนน359ตัดจากเขาหินซ้อนไปที่สระแก้วอรัญนะครับ เป็นถนน4เลนตัดใหม่นะครับ เราจะออกไป จากที่ดินไปถนน359ถนนตัดใหม่เนี่ยนะครับ เพียงแค่7กิโลเท่านั้นเอง ถ้าเราออกจากแปลงที่ดินนะครับถ้าเราวิ่งไป ตามถนนหลวงเนี่ยไปนะครับ ตามถนนเส้นหน้าเนี่ยนะครับไป พอวิ่งไปก็จะไปที่เขาลูกช้างที่มองเห็นนะครับ พอเขาลูกช้างแล้วก็ ลัดออกวิ่งผ่านหน้าเทศบาลสระบัวไปก็ออกนิคม304นะครับไปออกนิคม304เลยนะครับ จากที่ดินออกไปนิคม304ระยะทาง20กิโลนะครับ ไปเข้าไปในนิคม304นะครับระยะทาง20กิโลเท่านั้น นี่นะครับเป็นแปลงที่มองเห็นเตียนๆนี่เลยนะครับ แล้วจากที่ดิน นะครับจากที่ตรงเนี้ย นะครับถ้าเราวิ่งไป ถ้าเราออกจากแปลงที่ดินไปนะครับไปถนนหลวง นะครับไปถนนหลวงเส้นนั้นนะครับแล้วก็เราวิ่งขึ้นไป อบต.เขาไม้แก้วนะครับไปที่อบต.เขาไม้แก้วไปที่ อนามัยอะไรต่างๆนะครับระยะทาง 4-5 กิโลนะครับระยะทางที่ไปที่อบต.เขาไม้แก้ว นะครับเพราะว่าที่ดินตั้งอยู่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นที่โคกเสมออย่างนี้เลยนะครับสวยๆเลย นะครับ เป็นที่โคกสวยๆเลยนะครับทางคุณป้าแกต้องการจะขายนะครับเพราะว่าลูก ก็เรียน นะครับก็ต้องการจะขายเอาเงินไปส่งลูกเรียนนะครับเรียนให้จบนะครับ แกก็เลยต้องการที่จะขายนะครับ คุยกับแกได้เลยนะครับคุยกับแกได้เลย มาชมที่จริงแล้วก็คุยกับ ตัวคุณป้าได้เลยนะครับคุณป้าอายุ70แล้วนะครับ ทางคุณป้าเจ้าของเนี่ยนะครับอายุ70แล้วนะครับ ก็ต้องการที่จะขายนะครับก็เลย ให้บัตรมาช่วยรีวิวนำเสนอนะครับ คุณท่านใดที่มาชมที่แล้วก็คุยกับตัวแกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายนี่ก็ยังแบบ อย่างนี้เลยนะครับด้านท้ายก็ยังโล่งๆ แบบนี้นะครับ ด้านท้ายโล่งๆแบบนี้แล้วก็ สระลูกนี้ก็ใช่นะครับยาวไปนู่นเลยยาวเข้าไปอีก13 ไร่ 3 งาน 88 ตารางวานะครับ ไร่ละ200,000 บาทนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาถ้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาจากรังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต154 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต154 กิโล ถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิ129 กิโลเท่านั้นนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ 129 กิโล ชลบุรี 126 กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ126 กิโล ฉะเชิงเทรานะครับ88 กิโลเท่านั้น นะครับ8 ริ้วฉะเชิงเทรานะครับ88 กิโล นะครับ ที่ดินยังไปอีกนะครับ นี่ครับจะมีบ่ออยู่ลูกหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็นู่นเลยนะครับตั้งแต่หน้าถนน คอนกรีตนะครับแล้วก็ หน้าท้ายเนี่ยกว้างเท่ากันนะครับด้านท้ายจะกว้างกว่าด้วย ด้านท้ายกว้างประมาณสัก90 เมตรด้านหน้ากว้างประมาณ80 70 เมตรถึง80 เมตรนะครับแต่ด้านท้ายนี่จะกว้างกว่า นะครับด้านท้ายจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับ ก็ยังลึกเข้าไปอีกนะครับเพราะว่ามัน เนื้อที่13 ไร่ 3 งาน ก็ตีไปแล้วก็เกือบ14 ไร่นะครับขาดอีกแค่ไม่กี่ตารางวาเท่านั้นเอง ครับขาดอีกแค่ไม่กี่ตารางวาก็จะครบ14 ไร่นะครับ นี่นะครับยาวมาจนติดกับสวนปาล์ม ด้านหลังเลยนะครับสวนปาล์มของเพื่อนบ้านด้านหลังเนี่ยนะครับ นี่นะครับจะมีสระน้ำด้วย เราก็สามารถที่จะ ขุดออกไปก็ได้นะครับขุดแล้วก็ถม หรือว่าเราจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ มีสระน้ำอยู่ด้านหลังด้วยนะครับราคาก็มาต่อรองกับ ตัวคุณป้าได้เลยนะครับ นี่นะครับหรือคุณท่านใดที่ต้องการจะเก็บ ก็อาจจะขุดเปิดใหม่ก็ได้นะครับ นี่นะครับยาวมา จนถึงนี่เลยนะครับจนถึงคันทดคันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวบัตรจากจะให้ชมรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ ชมรายละเอียดให้ชัดเจนก็คือมาถึงตรงนี้ นี่นะครับหลักเขตจะมาถึงตรงนี้เลย นะครับหลักหมุดโฉนดจะมาถึงนี่นะครับ แต่หลักฝั่งนี้บัตรยังไม่ได้เดินมาดูนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ แถวๆเนี้ยที่บัตรยืนเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งแต่นู้นนะครับยาวตรงมานี่เลยตั้งแต่หน้าถนนยาวตรงมานะครับ ยาวตรงมาแล้วก็ตัดไปหา ติดกับแปลงของเพื่อนนะครับคือของเราจะมาสุดอยู่แค่ คันทดคันนี้นะครับคันคูคันนี้ นะครับ ด้านฝั่งนี้เขาก็ปลูกเป็น สวนปาล์มของเพื่อนบ้านนะครับ นี่เลยนะครับเรามาสุดแค่สวนปาล์มนี้ นะครับคุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ นัดเข้ามาชมได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อ 098 007 5266 นะครับ 098 007 5266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณๆทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับทางคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ มาคุยกับเจ้าของได้เลย นี่นะครับก็จะมีบ่อนะครับ มีบ่อน้ำนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ นี่นะครับมีบ่อน้ำอันนี้นะครับ อยู่ด้านท้ายแปลงนะครับ เราไม่เอาไว้เราก็สามารถที่จะถมได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเอาไว้นะครับ เราจะเอาไว้ก็เราก็อาจจะเอาแมคโครมาขุดนะครับ เพิ่มความลึกแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอยได้เลยนะครับ สวยๆเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับวันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วย บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ที่สวยๆนะครับรู้สึกว่าจะมีนะครับ เดี๋ยว อันนี้บ่อหนึ่งไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ มีบ่อเล็กๆนะครับ บ่อนี้ไม่แน่ใจว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับสนใจก็มาชมด้วยตัวเองเลยนะครับ มาชมพื้นที่ด้วยตัวเองเลยดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ราคานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รอบๆข้างก็มีแต่ราคาที่สูงกว่านี้ แต่อันนี้นะครับ ทางคุณป้าแกอายุ70แล้วแกก็อยากขายนะครับ ก็เลยต้องการจะขายก็เลยบอกราคาไว้เท่านี้นะครับ นี่นะครับอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อลูกนี้ก็ประมาณสัก100ตารางวานะครับ แล้วก็เขาจะทำเอาดินมากองไว้อยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเขี่ยถมได้เลยนะครับ เขี่ยถมได้เลย วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อที่ 13 ไร่ 3 งาน 88 ตารางวานะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ